โอ้ ล้มเหลวนะครับ SCP 323 นะครับนะ SCP 323 นะครับยูคลิดตัวนี้เนี่ยปรากฏการณ์ของมันน่ะต้องถูกกักเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ 323-1 ออกมา โดย 323 เนี่ยเป็นกะโหลกของกวางป่านั่นแหละครับนะ ซึ่งถูกพบอยู่ในพื้นที่ทำพิธีกรรมบางอย่าง เจ้าหัวนี้นะครับนะ มีสัญลักษณ์บางอย่างเขียนลงไปด้วยแหละครับนะ แต่ดูเหมือนจะใช้แบบว่าการแกะสลักลงไปในกระดูกอีกทีหนึ่งนะครับนะ ผลที่พบก็คือว่า 323 เนี่ยมีความสามารถนะครับที่ทำให้เกิดสภาวะ ภาพลวงตาภาพหลอนอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้ผู้ที่แบบว่าสัมผัสหรือจับต้องนะครับนะ เคลื่อนไหวได้ผิดปกติไปแล้วแหละประมาณนั้นละกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าระยะของมันนะครับนะก็คือสามารถแสดงผลได้ถึง 15 เมตรนะครับจากตัวของมันเองเลยด้วย แล้วจะทำให้ผู้ที่ไปสัมผัสกับมันนะครับนะเกิดสภาวะก็คือเป็นพวกอยากกินเนื้อคนขึ้นมานะครับนะครับ 323 เอาง่ายๆเลยก็คือว่ามันเป็นหน้ากากในตัวด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าใครที่สวมนะครับนะก็พบว่าคนคนนั้นจะกลายเป็นสภาพเป็น 323-1 นับจากนั้นนะครับนะคนที่ใส่เข้าไปนะจะใช้เวลาประมาณ10นาทีเพื่อ merge ตัวเองจนกลายเป็น 323-1 เนี่ย ดังนั้นแล้วเนี่ยร่างกายอยู่ๆก็จะอ้วนท้วมขึ้นมานะครับแล้วก็ body เนี่ยก็จะเริ่มมีขนรุงรัง แล้วก็เกิดสภาวะที่ เริ่มออกล่านะครับนะอ๋อคล้ายๆกับไอ้หน้ากากปีศาจนั่นแหละครับนะที่เป็นหน้ากากตัวตลกอ่ะถ้าใส่เข้าไปแล้วจะโดนควบคุมนะครับซึ่งก็มีตัวตนอยู่ใน SCP Containment Breach อ๋อก็เลยทำให้มันกลายเป็นแค่กระโหลกธรรมดาใช่ไหมครับนะเขาจำลองได้หมดเลยนะครับนะคือมันไม่ใช่แค่เครื่องปริ้น3มิติอ่ะมันเป็นเครื่องปริ้นที่มันปริ้นอะไรก็ได้นะครับปริ้นเป็นสสารอินทรีย์ก็ได้อนินทรีย์ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเอา anomaly มาใส่ไว้ในนี้ก็ได้ด้วยนะครับนะ5696นะครับนะ neutralize นะครับต้องทำลายทิ้งเท่านั้นนะครับนะ5696นะครับนะต้องถูกกักกันเอาไว้ในห้องที่ยากต่อการเปิด 5696 โดยที่มันเป็น.38 revolver แล้วสามารถใช้ฟังก์ชันได้เหมือนกับอาวุธทั่วไปนะครับนกสับแล้วก็ไกปืนก็ใช้ได้นะครับนะโดยที่ 5696A เนี่ยหมายถึงสถานการณ์ที่ผู้ใช้งานนะครับนะขอเรียกว่า Dying Rose นะครับนะถูกย้ายตัวไปนะครับนะอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งในชิคาโกในช่วงปี 1956 แล้ว เหมือนกับว่าจะถูกไปแทนที่ณตรงนั้นนะครับนะง่ายๆคือเหมือนกับว่าอยู่ๆเราก็แบบว่าย้อนยุคไปเลยนะครับหลังจากที่ใช้ปืนนี้ไปนะครับนะเหมือนย้อนมิติอะครับนะเกิดสภาวะ Dying Rose ขึ้นมานะครับนะ มันก็คือจะไปอยู่ในสภาวะพื้นที่อันว่างเปล่าที่ถูกสร้างขึ้นโดย 5696A แล้ว ในตอนนั้นเองนะครับนะ จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้พบกับ SCP 5696-1 เอาเป็นว่า SCP ทั้ง 5696-1 แล้วก็ ปรากฏการณ์ 5696-A นะครับนะ ในกรณีนี้เนี่ยก็ยังบอกได้ยากอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าแยกกันเกิดหรือว่าเกิดขึ้นโดยมีเงื่อนไขนะครับนะพอละทีนี้ความฮาคืออะไรครับพอใช้งานได้นะครับ5696นะครับนะในขณะที่ทำการสร้างอาวุธชิ้นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการจำลองอย่างเป๊ะเลยนะครับนะผู้ที่ใช้งานนะครับนะก็สามารถไปปรากฏแล้วอยู่ในมิติของ 5696A เป๊ะเลยนะครับนะในขณะที่มิติของ 5696A ในที่นี้เนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นสถานที่ที่อยู่ในไนท์คลับนะครับชื่อว่า Dying Rose เหมือนกันนะครับแต่แทนที่มึงจะไปโผล่ในอดีตในปี 1930 ที่ชิคาโกนะครับนะมึงไปโผล่ในชิคาโกปี 2243 นะครับมึงทำอะไรเนี่ยกูถามจริงนะครับของแต่ละอย่างในสำนักงานของพวกมึงเนี่ย <laughs> ที่แน่ๆเลยก็คือว่าดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับนะมันจะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เกินกว่าตัว SCP ตัวเก่าเคยทำได้นะครับคุณสามารถไปอ่านรายละเอียดได้นะครับนะ ส่วน detail ในช่วงปี 2243 ที่ชิคาโกนะครับนะมีเพียงแค่บุคคลที่รับอนุญาตจาก O5 เท่านั้นนะครับที่จะอนุญาตให้เข้าไปอ่านได้เท่านั้นครับมึงจำลองอุปกรณ์แล้วมึงจำลองปรากฏการณ์พิสดารได้นะครับแล้วความฮาคือมึงสามารถส่งเข้าไปในโลกอนาคตได้อีกนะครับนะ เก่งจังวะ <laughs> ทำยังไงวะ ดาบญี่ปุ่นเหรอครับนะ 572 ระดับยูคลิดนะครับนะ จะต้องถูกเก็บไว้ในกล่องอย่างดีนะครับนะอย่างไรก็ตามอาวุธชิ้นนี้นะครับนะมันจะทำให้เกิดสภาวะหลอนขึ้นมาเมื่อผู้ใช้เนี่ยถือแล้วจะรู้สึกว่าฉันนี่มันเก่งจริงเลยฉันสามารถมีพลังในการตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับนะและเป็นสภาวะที่ดูเหมือนว่ามัน ก็แค่คิดไปเองนะครับนะผู้ที่ใช้งานมันนะจะเชื่อว่าตัวเองนะครับนะสามารถถือดาบนี้ได้ตลอดเวลาเลยแหละแล้วก็ อาจจะให้ก่ออันตรายได้นะครับกับผู้อื่นเมื่อใช้ 572 นะครับนะในการฟันชาวบ้านเขานะครับนะอย่างไรก็ตามเมื่อผู้ที่ใช้งาน 572 นะก็สามารถตัด แกว่งหรือแม้กระทั่งสามารถฟันกระสุนที่มัน พุ่งเข้ามาหาเขาได้จากปืนไรเฟิลนะครับแล้วสามารถตัด ดาบเล่มอื่นได้ด้วยนะครับนะทั้งที่ดาบเล่มนั้นนะก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับนะจึงเชื่อกันว่าเจ้านี่เนี่ยอาจจะเป็น living steel นะครับนะเขาเรียกว่าอะไรครับดาบพลังจิตของผู้ใช้งานดาบคนก่อนอยู่นะครับเอาเป็นว่าในตอนนี้นะครับนะก็กำลังอยู่ในช่วงเวลา 75% นะครับนะ เราแค่ต้องการไม่หักจะให้ใครบาดเจ็บนะครับอ่ะสามารถทำได้ success นะครับนะเมื่อผู้ถืออันนี้ก็กลายเป็นสุดยอดนะครับนะ มึงทำเหมือนยันมึงเอาฐานเข้ามาด้วยนะครับนะอะไรอีกแล้วเนี่ย ไม่มีชื่อบอกครับขออ่านหน่อยครับ Liquid SCP Reputated นะครับนะใส่หมายเลข ที่เป็น SCP เข้าไปนะครับนะลงไปในเครื่องลงไปแล้วจะกลายเป็นเครื่องดื่มออกมา แล้วทีนี้นะครับนะ ผลลัพธ์เป็นยังไงเหรอ ง่ายๆเลยกินจนกว่ามันจะหมดหรือ จนกว่ามันไม่มีน้ำเหลือ หมายเหตุนะครับนะจะต้องได้รับการกำกับดูแลเท่านั้นนะครับในการจะใช้เครื่องจักรชิ้นนี้นะครับนะพวกมึงเอา SCP มาสกัดเป็นเครื่องดื่มเหรอวะ